เหรียญสิบบาทพารวยนะครับใครมีเหรียญแบบนี้เยอะๆนะครับลองสังเกตดูให้ดีนะครับสังเกตตรงไหนสังเกตยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับบอกเทคนิคให้นะครับมาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันนะครับบางคนไม่รู้นะครับไม่เป็นไรมาดูคลิปนี้จะได้รู้กันนะครับเหรียญสิบบาทในมือผมสามเหรียญนี้นะครับมีหนึ่งเหรียญผมซื้อมาในราคาเหรียญละ สองพัน บาทนะครับซื้อมา สองพัน บาทนะครับสังเกตตรงไหนนะครับเห็นไหมครับเหรียญนี้สามเหรียญเป็นเหรียญวาระเดียวกันทั้งสามเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างเหรียญวาระนี้นะครับ นี่นะครับตัดออกไปหนึ่งเหรียญนะครับ อ่าให้เหลือสองเหรียญนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เห็นหรือยังครับ นี่นะครับ จุดที่ทำให้เหรียญมีราคานะครับอยู่ที่จุดนี้นะครับ ยังมองไม่ชัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ อ่าดูตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับขอบนอกล้นมาด้านในตรงนี้นะครับเห็นไหมครับขอบนอกเหรียญจะมีสองส่วนนะครับก็คือมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับเหรียญปกติทั่วไปที่เราพบเห็นในลักษณะแบบนี้ก็คือเหรียญสิบบาทสองสีนะครับค่อนข้างจะชัดเจนเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปเราพบเจอบ่อยในปีสามสองนะครับแต่ว่าถ้าใครพบเจอในเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะครับมีราคาเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับใครมีเคลื่อนเยอะๆนะครับ รับซื้อนะครับเหรียญละหลักพันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเคลื่อนเยอะๆนะครับรับซื้อนะครับรับซื้อจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เตรียมกล้องแว่นขยายมานะครับไม่ได้ไม่ได้เอากล้องส่องพระมานะครับอ่าเดี๋ยวมาส่องให้ดูทีหลังนะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่าทำเป็นภาพนิ่งขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่า จุดแตกต่างตรงไหนนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับขอบนอก ล้นมาด้านในนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับอาจจะมองยากต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะครับ ก็ใครมีเหรียญเยอะๆนะครับเหรียญสิบบาทเป็นเหรียญที่พบเจอกันบ่อยนะครับในลักษณะของเหรียญปั๊มเบี้ยวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับเจอแล้วนะครับ นี่แบบนี้ชัดเจนกว่านะครับเหรียญในลักษณะนี้ในคลิปนี้นะครับก็คือเหรียญ ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกหรือแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับเรียกยังไงก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับ แบบปกติทั่วไปเหรียญหมุนเวียนก็รับซื้อนะครับ เพื่อนๆดูเหรียญนี้นะครับ ขอบนอกสีขาวๆล้นมายังไส้ในแบบนี้ ผมก็รับซื้อนะครับ ก็รับซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ ใครมีก็ลองส่งรูปชัดๆ ส่งรูปมาดูนะครับ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับว่ารับซื้อแบบไหน ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญแบบวาระนี้แบบปกตินะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญวาระนี้แบบปกตินะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบบปกตินะครับ ผมรับซื้อแบบที่หายากนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับหายาก แต่ก็คือ มีการพบเจอจริงๆนะครับ เหรียญนี้เหรียญสิบบาทเหรียญนี้ก็ส่งมาขายผมเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ ใครมีอยากจะขายก็ลองส่งรูปมานะครับ รับชมทางเพจ ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ รับชมทางช่อง YouTube ก็ส่งรูปมาทาง ไลน์นะครับ ไลน์แอดที่ผมขึ้นไว้ให้ตอนจบคลิป แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปชัดๆมานะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ